ทุกคนสวัสดีครับ กันตังหา Loftel ทุกคนจากที่พักเลิศมาก นี่ครับ มือถือ ที่ชาร์จแบตตรงรูตูดเนี่ยเสียบแล้วไฟไม่เข้าเดี๋ยวเราต้องเดินหาร้านมือถือที่กันตังแห่งนี้เลยร่วงตรงนี้ค่ะทุกคนจ๋า ร่วงตรงในห้องค่ะทำให้ที่ชาร์จแบตเสียบไม่เข้านะฮะ ก็เลยอาจจะหลวมค่ะกระแทกพื้นอย่างแรงนี่คือพระอาทิตย์แรกของที่นี่คืนแรกนะฮะนี่คืออำเภอกันตังทุกคนแล้วก็เทศบาลสีฟ้าฟ้าตรงเนี้ยหลังเทศบาลจะเป็นบ้านพญารัศดาเลยทุกคนจากเมื่อวานเราปั่นจักรยานจาก Loftel กันตังไปไม่ไกลค่ะ บรรยากาศเช้าๆวันนี้ก็จะไปอาจจะไปทานอาหารเช้าในเมืองเนาะหมายตาเอาไว้ว่าจะไปที่Tropical Cafe เนาะสักสายๆแล้วก็วางแผนเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะไปต้องนี้ก่อนหาที่ชาร์จแบตมันนั้นเดี๋ยวแบตหมดแล้วจะถ่ายไม่ได้ ช่องหลักด้วยสินะฮะแล้วก็จะไปเขาตำหนัก ควนไปควนแปลว่าเขาอะฮะควนเนี่ยเป็นภาษาใต้นะฮะอย่างเช่นควนกาหลงอย่างเงี้ยฮะอยู่ที่สตูลก็เป็นควนควนลังอย่างเงี้ยฮะก็จะมีคำว่าควนอยู่ในภาคใต้หลายๆที่ ตอนนี้จะเป็นควนจันทร์ควนตำหนักจันทร์อาจจะเป็นเขาเล็กๆบนเขาแบบเนี้ยฮะ นะฮะก็จะปั่นจักรยานเลี้ยวขวาไปตามถนนเส้นนี้เลยทุกคนเห็นไหมฮะรถเลี้ยวขวาไปก็จะมีควนตำหนักจันทร์ตรงนั้นก็จะไปอีกนิดนึงก็จะเป็นต้นยางพาราต้นแรกอากาศดีมากทุกคน และวางแผนเอาไว้เย็นๆนะอาจจะไปตลาดนัดตลาดเย็นๆที่ตรงแพท่าแพเป็นท่าเรือเพื่อจะข้ามไปท่าเรืออีกทีหนึ่งเป็นท่าแพขนานยนต์เขาเรียกในเมืองกันตัง นะฮะที่นี่จะเป็นแบบขนถ่ายสินค้านั่งไปเกาะต่างๆโดยที่นั่งเรือข้ามฟากไปที่ ท่าเรืออีกทีหนึ่งอาจจะเป็นท่าเรือของหาดเจ้าไหมปากเมงอะไรประมาณนี้ฮะ นะพูดสั้นๆก่อนเนาะเป็นคลิปเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเดี๋ยวก็จะร้อนขึ้นนะฮะ แต่ทีนี้อากาศดีหากเขาล้อมรอบเลย นะฮะ แต่กังวลเรื่องมือถือที่นี่เป็นอำเภอกันตังนะครับทุกคนและนี่คือที่ว่าการอำเภอแล้วก็สถานีรถไฟก็อยู่ด้านหน้า นะฮะสถานีรถไฟที่สวยติดอันดับ1ใน10ของประเทศสวยจริงค่ะสวยมากทุกคนเดี๋ยวจะมีโอกาสเดี๋ยวต้องหาร้านซ่อมมือถือให้ได้ก่อนหลังจากที่ไป Tropical Cafe ก็อยู่แถวๆสถานีรถไฟนะฮะทุกคนแล้วพาชมเมืองไปในตัวด้วยเนาะว่าร้านอยู่ตรงไหนแต่สี่แยกตรงนี้นะหน้าอำเภอเนี่ยเรายังไม่เลี้ยวซ้ายไป เราเลี้ยวขวาไปแล้วแต่เราเดินตรงจากรถไฟมาเส้นนี้หาตรงมาเรื่อยๆก็ไม่ไกลประมาณ กิโลหนึ่งเนาะจากรถไฟมาถึงที่ Loftel แห่งนี้ทุกคนจะ อ่ะ ให้เห็นบรรยากาศห้องนอนสบายมากทุกคน นอนสบายสะดวก สงบมีความเป็นส่วนตัวติดถนนใหญ่เลยฮะทุกคน เดี๋ยวเราโพสต์ช่องนี้ก่อนนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน